สวัสดีค่ะ Good morning from Vancouver Canada ค่ะ วันนี้นะคะก็มา layover ที่นี่ค่ะ เราก็จะไปเที่ยวในเมืองกัน ขึ้นจากสถานี Richmond นะคะ ก็นั่งแบบ รถไฟไป นี่ออนก็จะใช้บัตรนี้นะคะ ในการเดินทางทุกครั้งเลย แลกได้สกุลเงินแบบยอดนิยมต่างๆทั่วโลก อันนี้ไม่ได้สปอนนะคะ เดี๋ยวเราจะไป Waterfront กันค่ะ
The next train to depart is for Waterfront.
ออกจากสถานีนะคะ เดินมาเรื่อยๆ แล้วก็จะเห็น นี่นะ Georgia Street แต่เราตรงไปอีกนะคะ เดินมาผิดทางค่ะ เดี๋ยวเราย้อนกลับไปที่เดิมตรงทาง Waterfront ที่เราลงมาเมื่อกี้ค่ะ เดี๋ยวเราเดินทะลุห้างนี้เข้าไปข้างในดีกว่าค่ะ ข้างนอกหนาวเกิน นี่เมื่อกี้ถูกแล้วนะคะ ลงมาจาก Waterfront แล้วก็วกกลับไปค่ะ มาถึงตรงนี้นะคะ เหมือนเป็นท่าเรืออะไรสักอย่าง นี่เห็นภูเขาน้ำแข็งมาไกลๆลิบๆ สวยงามมาก เดี๋ยวเราเดินต่อกันเลยค่ะ ไปตรง The Station นะคะ ตรงนี้ก็จะเหมือนเป็นสถานีรถไฟที่หนึ่งเหมือนกันค่ะ บอกเลยว่าวันนี้หน้าไม่พร้อมออกสื่อนะคะ หนาว อุ้ยยัง jet lag อยู่เลยนะ บินมา เดี๋ยวเราไปที่ The Clock น่าจะลงไปทางนี้แหละ เพราะว่าเมื่อกี้ดูใน map ตรงนี้นะคะก็เป็นเหมือนสถานที่ประวัติศาสตร์อีกที่หนึ่งเลยนะคะ เป็นเหมือนสถานีรถไฟเก่าของแคนาดาที่แวนคูเวอร์ค่ะ The Station นะคะ ก็จะมีร้านค้ามากมายเลยค่ะอยู่ในนี้ค่ะ แก้วนะคะ ใคร collect ก็มาจัดหาได้เลยเนี่ยค่ะ เพิ่งเห็นว่าหน้าจอเขามีชื่อเราด้วยอะว่าแบบออเดอร์เรากำลังทำอยู่อะไรอย่างนี้นะคะ เก๋ดี คิว นะคะ Caramel Macchiato 5 ดอลลาร์ ระหว่างทางก็เดินผ่าน Angel of Victory นะคะ เป็นเหมือน สถานที่อนุสรณ์ของ สัญลักษณ์จากสงครามโลกครั้งที่ 1 ค่ะ ในการแบบว่า เทพเจ้ากรีกนะคะ เหมือนเชิดชูบูชาอะไรสักอย่าง ก็จะเป็นแบบร้านรวงต่างๆที่อยู่ด้านข้างระหว่างทางที่กำลังจะเดินไปที่นาฬิกาไอน้ำกันนะคะ ของฝากของที่ระลึกเยอะแยะเลย แวะซื้อกันได้เลยนะคะ เราเริ่มเห็นควัน ไอน้ำออกมาแล้วจากข้างหน้านะคะ เห็นไหมเอ่ย ถึงแล้วค่ะ Gastown Steam Clock นะคะ นาฬิกาไอน้ำชื่อดังที่เมืองแวนคูเวอร์ค่ะ ใครมาก็ต้องแวะมาถ่ายรูปนะคะ เพราะว่าเป็นนาฬิกาที่แรกแห่งโลกเลย เล็บนาฬิกาไอน้ำที่แรก Start off the day with coffee นะคะ แล้วก็เรามาถึงกันแล้วที่ Gastown ค่ะ บรรยากาศข้างหลัง
One picture with the clock.
จุดนี้นะคะก็จะมีนักท่องเที่ยวแวะเวียนมาถ่ายรูปเรื่อยๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็น นาฬิกาไอน้ำที่แรกของโลกค่ะ แล้วเขาก็ยังเดินด้วยพลังงานของไอน้ำอยู่นะคะ ตั้งอยู่บน Water Street ค่ะ เดินมาไม่ไกลนะคะ จากสถานี Waterfront ค่ะ เมื่อกี้เขามีเสียงมาจากนาฬิกาด้วยค่ะ ถ่ายไม่ทันนะมีเสียงมาจากนาฬิกาด้วยเมื่อกี้นะคะ คือมันเป็นแบบตื้อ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 เป็นเสียงเหมือนหู3 องศาแล้วตอนนี้ temperature drop ร้านขายของที่ระทึก เออไม่ใช่ที่ระลึกนะคะ ด้านข้างทาง สวยๆ ทั้งนั้นเลย สถานที่ต่อไปเดี๋ยวเราจะไป Ice Rink กันนะคะ ก็เดินมา จาก นาฬิกาเมื่อสักครู่ประมาณ1 กิโล เดี๋ยวไปหาอะไรกินในนี้กันดีกว่า จะมีแมคโดนัลล์ มี Thai Express ด้วยแกอาหารไทยมีทุกที่ ระหว่างทางนะคะ แวะหาอะไรทานก่อนดีกว่า มาดูร้านนี้ท่าทางจะแบบเป็นแบบ ถูกใจสาย healthy นะคะ
Here.
นี่ได้มาแล้วนะคะข้าว สั่งเป็นไก่มานะคะ เพราะว่าไม่อยากกินทูน่ากับแซลมอนดิบแต่เช้านะ
2576960.
นี่ได้มาแล้วเป็นข้าวกับไก่นะคะ แล้วก็เป็นผัก อ้อ ซอสเผ็ดด้วย ดูแบบดู healthy อ่ะดูเหมือนจะเป็นสาว healthy อะไรอย่างงี้ สั่งไก่มานะคะ เพราะว่าไม่อยากกินปลาทูไม่ใช่ไม่อยากกินทูน่าดิบกับแซลมอนดิบแต่เช้า อร่อย ต่อไปเดี๋ยวเราเดินไปดูด้านบนกันค่ะ หลังจากที่ทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ เห็นธงแคนาดาอยู่แวบๆค่ะ ก็เลยอยากรู้ว่าเขามีอะไรกันนะคะ ก็เหมือนจะเป็นจุดแบบ นักท่องเที่ยวเป็นเคาน์เตอร์แบบว่าทัวร์นะคะ เขาก็จะมี attraction ต่างๆค่ะ ว่ามี flyer นะคะ แล้วก็มีไปเที่ยวตามที่ต่างๆ hop on hop off นะคะ มีทัวร์ให้เลือกหลายโปรแกรมเลย ใครที่สนใจก็แวะมารับโบรชัวร์ที่นี่ตรงนี้ได้ค่ะ แต่ว่าเนื่องจากตอนที่มาเนี่ยมันก็เริ่มบ่ายแล้วเนาะไม่ทันทัวร์อะไรทั้งสิ้นเลยค่ะ ทัวร์ไปหมดแล้วตั้งแต่เช้านะคะ 9 โมงค่ะ ก็สามารถมาซื้อที่หน้าเคาน์เตอร์นี้ได้หรือจองออนไลน์ก็ได้นะคะ อยู่ใกล้ๆ Canada Place นั่นเอง เดี๋ยวแวะไปเดินดูริมน้ำสักครู่ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีร้านค้าแล้วก็ร้านอาหารเยอะแยะเลยนะคะ คนก็เดินท่องเที่ยวกันไปมานะคะ แอบเห็นภูเขานะคะ บนยอดภูเขาเนี่ยมีหิมะเกาะด้วยค่ะทุกคน นี่ก็มาถึงแล้วนะคะ ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็เหมือนจะเป็นท่าเรือของ Vancouver Harbor นะคะ ก็จะเป็น ติดกับ Canada Place ค่ะ เป็นเหมือน Convention Hall แบบว่าจัดงานกิจกรรมต่างๆนะ ถ้าเกิด จำไม่ผิดนะคะ ตรงนี้ ก็จะเป็นจุดท่าเรือที่นั่ง cruise ไปได้นะคะ แล้วก็แอบเห็น Seaplane ด้วย แสดงว่าเขาจะต้องมีทัวร์มีทริป flyover ที่ไหนกันหรือเปล่านะคะ ไม่แน่ใจ บนยอดภูเขาเห็นไหมคะ มีน้ำแข็งด้วยค่ะ วิวสวยมากๆ แต่เสียดายแสงไม่ค่อยดีนะคะ ก็จะแบบหน้าหนาวเนาะ อากาศก็จะเป็นแบบมัวๆ ขมุกขมัวช่วงบ่ายค่ะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ จากตรงนี้ อีก 450 เมตร หนาว หนาวจนไม่อยากจะเอามือออกมาจากกระเป๋าเลยนะคะ นี่ จะผ่าน Art Gallery Vancouver ไม่แน่ใจว่าเปิดหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ทางเข้าอยู่ตรงไหนเอ่ย ถึงแล้วค่ะ Robson Square ค่ะ หรือว่าลานสเก็ตตรงนี้ก็จะมีมหาวิทยาลัย UBC นะคะ University of British Columbia นะ ชื่อดังอยู่ที่นี่ด้วยนะคะ ด้านหน้า Art Gallery ค่ะ ตรงนี้นะคะจะมีลานสเก็ต ไม่แน่ใจว่าเฉพาะหน้าหนาวหรือเปล่านะคะ แล้วก็มีค่าเล่นนะคะ เดี๋ยวเราลงไปดูกัน แต่ว่าขอไปแวะดู Art Gallery ก่อนนะคะ ว่าเสียค่าเข้าเท่าไหร่นะ นี่ดูหน้าทางเข้าค่ะ ก็จะมีป้ายติดนะคะว่าศุกร์แรกของเดือนนะคะ เข้าชมฟรีค่ะ 4 โมงถึง 2 ทุ่ม เสียดายเราไม่ได้มาวันศุกร์นะ วันนี้ไม่ใช่ศุกร์แรกด้วย ก็น่าจะเสียค่าเข้าค่ะ คนละ 35 ดอลค่ะ เขาจะมีเป็นรายครั้งรายปีนะคะ ก็มีราคาพิเศษสำหรับนักเรียนด้วยนะคะ ติดกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น Hotel Vancouver นะคะ เมื่อสักครู่ที่เข้าไปในแกลเลอรี่ก็จะมีค่าเข้านะ เราก็เลยไม่ได้เข้านะคะ ลานสเก็ตตรงนี้นะคะ เขาบอกว่าเล่นฟรีค่ะ ถ้านำรองเท้ามาเองหรืออุปกรณ์มาเองนะ แต่ถ้าใครที่ไม่มีรองเท้านะคะ ก็สามารถเข้าไปเช่าด้านในได้ค่ะ ไปดูราคาเช่ากัน นี่รองเท้าค่าเช่า 5 ดอลลาร์ค่ะ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ยังเล่นไม่ค่อยแข็งก็จะมีเนี่ยค่ะ เห็นไหมเอ่ย สีฟ้าๆที่เขาเล่นกันนะคะ น่าสนุกค่ะ ร้านก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่ก็จะหนาวอยู่เหมือนกันนะ ยิ่งมาหน้าหนาวนะคะ เตรียมชุดเตรียมอุปกรณ์มาเล่นได้เลย ก็สู้กับความหนาวไม่ไหวนะคะ ขอบายก่อนค่ะ ไม่ได้เล่น ไปเดินช้อปปิ้ง เดินดูของร้านค้าต่างๆที่นี่ดีกว่าค่ะ ก็จะมี Sport Chek นะคะ Best Buy Marshall นะคะ แล้วก็ห้าง แวะซื้อพิซซ่าระหว่างทางขากลับด้วยค่ะ slice ละ 3 ดอลนะคะ มีเป็น combo ด้วยนะ ก็รสชาติดีอยู่นะคะ บรรยากาศถนนนะคะ แล้วก็ร้านค้าต่างๆ ตึกรอบแถวนี้นะคะ ก็สวยงามนะคะ มีความเป็น antique เนาะ คลาสสิกนะคะ ไม่เชิง modern ไปเลยทีเดียวนะ แต่ว่าใบไม้ใบหญ้าก็แห้งไปหมดเลยนะคะ เพราะอากาศหนาวค่ะ ชอบความน้ำของเขาอะ เขามีขวดน้ำแบบของแวนคูเวอร์เองด้วย น่ารักมากๆ เขามีน้ำเป็นของเขาเองด้วยอะ น่ารักอะ ก็ประมาณนี้ค่ะ อันนี้เดี๋ยวก็นั่งรถไฟกลับโรงแรมนะคะ มาสายไหนก็กลับสายนั้นค่ะ Richmond Brick House ค่ะ เมื่อกี้ขึ้นผิดสายนะคะ สายนั้นไปสถานีสนามบินค่ะ ก็เลยเดี๋ยวมาลงแล้วต่ออีกขบวนหนึ่งแทนนะคะ ระหว่างทางที่นั่งนะคะ ก็แอบเห็นภูเขาน้ำแข็งค่ะ ไกลๆนะ น่าจะเป็นตรงที่เขามีลานสกีตรงนั้นคือแบบมันมองไม่ค่อยชัดแต่เนี่ยจะเห็นภูเขาเห็นไหมเอ่ย อันนั้นนะภูเขาน้ำแข็งแบบเต็มๆเลยค่ะ วิวสวยมากไว้มีโอกาสอยากไปตรงนั้นนะคะ ก็กลับโรงแรมแล้วค่ะ ก็จบคลิปแคนาดาเท่านี้นะคะ วันนี้พักผ่อนต่อแล้วกันเนาะเหนื่อยแล้ว ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ
ตอนนี้เขาแบบมีที่ชาร์จรองรับรถ EV ด้วยเห็นไหมฮัดสันเบย์ จบแล้วค่ะ